วันนี้เราจะมาฟังกันต่อนะครับ พุทธพยากรณ์ตอนที่สองครับ
ครับต่อไปนี้อาจารย์จะพูดถึง นัยยะอัฏฐกถาสุมังคละวิราชินี ที่พระองค์ทรงกล่าวกับพระอานนท์ไว้ดูกระอานนท์ ต่อไปในอนาคตข้างหน้านั้น เราปวงมนุษย์ทั้งหลาย ที่อยู่ในชมพูทวีปชมพูทวีปเป็นทวีปหนึ่งก็คือโลกมนุษย์ของเรา ที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ ทวีปอื่นๆทวีปคือที่อยู่อาศัยที่ยิ่งใหญ่นะครับพุทธองค์กล่าวไว้ไม่ใช่โลกเราโลกเดียวที่อาจารย์ได้กล่าวไว้แล้ว นะครับ ในนัยยะ อัฏฐกถาสุมังคละวิราชินีพระองค์ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อถึงเวลาก่อนโลกจะสิ้นสุดนั้น จะเกิด ยุคอันเป็นกัปซึ่งเป็นกัปที่มีทุกข์ภัยเกิดขึ้นอย่างมากมายกับมนุษย์ ได้แก่ทุกพิขันธรกัปโรคันธรกัป สัตถันธรกัป ทุกพิขันธรกัปเกิดขึ้นจากอะไรเกิดจากมนุษย์มีความโลภผิดปกติแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนี่เราเห็นแล้วปัจจุบันเกิดขึ้นขนาดไหน เกิดความวุ่นวายปั่นป่วนในบ้านในเมืองเกิดการชิงดีชิงเด่น กันขึ้น เพื่อต้องการความเป็นใหญ่ก็ดีต้องการสิ่งที่ตนปรารถนาก็ดีผู้ใดไม่ได้ตามสิ่งที่ตนปรารถนาก็จะก่อเหตุก่อเรื่องก่อราวเกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองพระองค์ได้กล่าวไว้แล้ว ครับจะทำให้เกิดความทุกข์ยากเกิดขึ้นจากความโลภของมนุษย์นั่นเองจุดนี้เองจะทำให้เกิดวิปริตวิปลาสเกิดขึ้นในสังคมของเรา ทุกพิขันธรกัปจะเกิดความทุกข์ยากต่างๆตามมาอย่างมากมายด้วยภัยเหตุบ้านเหตุเมือง ทั้งภัยธรรมชาติด้วย โลคันธรกัปเกิดจากทุกภัยที่เกิดจากโรคภัยต่อไปโรคภัยแปลกๆ จะมีมากขึ้นกว่านี้อย่างเทียบไม่ได้เลยที่เราเป็นปัจจุบันนี้เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเมื่อโรคภัยเกิดขึ้นมากเข้ามากเข้าจะทำให้ชีวิตของมนุษย์นั้นสั้นลงสั้นลงสั้นลงจนเต็มที่ห้าสิบปีเต็มที่เหลือสามสิบเต็มที่เหลือยี่สิบสุดท้ายไม่เกินยี่สิบปีก็จะสิ้นชีวิตลงแล้วด้วยโรคภัยไข้เจ็บมนุษย์จะเป็นเช่นนั้นสัตถันธรกัปมนุษย์ค้นคิด อาวุธมหาปรัยเพื่อเข่นฆ่าล้างกันเองในทิฏฐิยสูตรที่ระบุว่าในครั้งโรคปรัยนั้น จะมีดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นเจ็ดดวงที่อาจารย์บอกแล้วว่าหนึ่งดวงคือดวงอาทิตย์ของเราที่เห็นในปัจจุบัน อีกหกดวงนั้นสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นระเบิดปรมาณูเพราะยุคนั้นมนุษย์มีความชาญฉลาดอย่างมากผลิตอาวุธมหาปรัย ซึ่งร้ายแรงมากๆแค่วูบเดียวด้วยความหลงด้วยความมีทิฏฐิโทสะอันแรงนั้นในยุคนี้สัตนกัปผู้ที่เกิดในยุคนั้นจะมีโทสะอันแรงกล้าเพราะนั้นผู้ใดมีโทสะอันแรงกล้าให้จำไว้นั่นเป็นเหตุบอกล่วงหน้าแล้วว่าท่านจะมีโอกาสเกิดในยุคสัตถันตรกัปนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงๆมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เตือนตัวเราเองเพราะในยุคนั้นผู้ที่มีโทสะแรงจะลงมาเกิดในยุคนี้ทั้งนั้นเลย ผู้ไม่มีโทสะแรงจะหลุดรอดจากยุคสัตถันตรกัปอาจารย์จึงนำลูกศิษย์ให้เจริญเมตตาภาวนากันเยอะๆในยุคนั้นอาวุธมหาปรายจะปรากฏขึ้นด้วยเหตุแห่งโทสะบรรลัยล้างกันเองกดนิ้วแค่ไม่กี่วินาที ด้วย โทสะของตัวเองจะทำให้เกิดไฟบรรลัยกันขึ้นบนโลกถึงเจ็ด ดวงก็คือระเบิดปรมาณูซึ่งมีพลภาพยิ่งใหญ่มหาศาลลูกหนึ่งทำลายทั้งทวีปเลยคิดดูหกลูกจะขนาดไหนในครั้งนั้นมนุษย์ ที่มีชีวิตอยู่นั้นทั้งสัตว์ต่างๆจะสูญสิ้น ในชั่วพริบตาเดียว ผู้ที่อยู่รอดได้ด้วยมีบุญอุบัติเกิดขึ้นในยุคนั้นจะอยู่ในเขาในถ้ำจะรอดตายจะมีชีวิตอยู่ได้ เมื่อครบสามกัปปรากฏนี้แล้วมนุษย์ที่เข่นฆ่ากันเองนั้นที่มีชีวิตอยู่ก็จะมาคิดว่าเราเองเข่นฆ่ากันเพื่ออะไรหนอแข่งแย่งชิงดีกันเพื่ออะไรหนอก็จะประพฤติธรรมบำเพ็ญธรรม มีศีลมีธรรมเจริญจิตภาวนาทำให้รอดพ้นจากภัยพิบัติในครั้งนั้นก็จะเกิดยุคใหม่ขึ้นมาซึ่งหลายคนได้ยินและรู้กันดีเรียกว่า ยุคพระศรีอาน ยุคนั้นผู้จะเกิดในยุคนั้นเตรียมพร้อมแล้วเพราะมีดวงจิตเต็มด้วยเมตตาจะลงมาเกิดกันในยุคนั้นมีทานบารมีอันยิ่งใหญ่ทำให้มองเห็นสิ่งผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมาเลิกจากโลภะโทสะและโมหะทำให้มีอายุมั่นขวัญยืนอายุยืนยืนเด็กวัยรุ่นในอายุพันสองพันปีนี่วัยรุ่น กลางๆคนก็ประมาณสองสามหมื่นปี คนในยุคพระศรีอานจะมีอายุถึงแปดหมื่นปีทุกบ้านครัวเรือนนั้นไม่มีรั้วไม่มีประตูหน้าต่างแทบไม่ต้องเลยเพียงแต่มีสิ่งปิดกำบังไม่ให้อุจจาตาไม่มีขโมยขโจรทุกบ้านนั้นมีแต่ความอิ่มเอิบแจ่มใส จิตใจมี บุญเป็นตัวหนุนนำมีจิตเมตตาและมีทานบารมีเป็นที่ตั้งทำให้มั่งมีร่ำรวยไม่มีคนจนด้วยจิตใจอันดีจึงทำให้ไม่มีโรคภัย ผลหมากรากไม้ที่ตัวเองปลูกไว้ออกลูกออกผลมาเป็นเพชรนิลจินดายามจะกินเมื่อไหร่ก็อ่อนโยนเหมือนกับผลไม้ไม่ปรารถนาจะกินเมื่อแก่สุกแล้วก็ตกออกมาเป็นเพชรนิลจินดาให้แก่บ้านนั้นๆทุกบ้านมีความอุดมสมบูรณ์เพราะนั้นตรงนี้เองหลายคนถึงบอกว่าอยากจะเกิดในยุคพระศรีอานซึ่งพระองค์ก็ได้พุทธพยากรณ์ไว้แล้วว่ามีขึ้นจริงๆเพราะนั้นใครก็แล้วแต่ ที่มีชีวิตอยู่ปัจจุบันนี้อย่าประมาทอาจารย์จึงนำลูกศิษย์ลูกหาในการเจริญจิตเมตตาภาวนาเพื่อนำลูกศิษย์ลูกหานั้น เข้าสู่ภาวะภูมิธรรมแห่งอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าเมื่อมนุษย์โลกเกิดไฟบรายกันเกิดอาโปธาตุทำลายเกิดวายโยธาตุทำลาย บุคคลที่มีสติอันมั่นคงนั้นจะทิ้งวาระกายของตัวเองไว้บนโลก แล้วนำภาวะบริสุทธิ์ของดวงจิตที่เต็มเปี่ยมด้วยเมตตาบารมีนั้นขึ้นไปรออยู่เบื้องบนนี่คือ สิ่งที่จะปรากฏขึ้นจริงๆในอนาคตสำหรับผู้มีภูมิธรรมและปฏิบัติธรรมในยุคก่อนจะเกิดกลียุคนั้นภัยพิบัติจะเกิดขึ้นอย่างมากมายผู้คนไม่รู้ลูกไม่รู้แม่ไม่รู้พ่อจะเสพสมกันเยี่ยงเหมือนสัตว์พุทธองค์ทรงกล่าวไว้แล้วในจุดตรงนี้มีเหตุเพศภัยมากมายที่เกิดขึ้นในแผ่นดินศีลธรรมเริ่มลดน้อยถอยลงแม้เสื้อผ้าชิ้นเดียวก็เชือดคอเอากันได้ด้วยความโลภโมโทสันในส่วนตรงนี้เพราะนั้นผู้มีบุญจะไม่ลงมาเกิดเลยในกลียุคเพราะลงมาเกิดทั้งผู้มีบุญทั้งพระโพธิสัตว์เพราะลงมาเกิดแล้ว โปรดไม่รู้เรื่องเพราะพวกนั้นเพิ่งผ่านจากเดรัจฉานผ่านสัตว์นรกเพิ่งหมดเวรหมดกรรมขึ้นมา จิตอันกักขระยังมีอยู่เยอะพระโพธิสัตว์ลงมาก็ไม่มีประโยชน์ผู้มีบุญลงมาก็มีประโยชน์ในยุคนั้นจึงไม่มีผู้มีบุญหรือโพธิสัตว์ลงมาโปรดเพราะลงมาแล้วเสียเวลาพุทธเจ้าก็ไม่ลงมาเพราะโปรดแล้วก็ไร้ประโยชน์จึงรอถึงยุคที่เหล่าผู้สร้างบุญปัญญาชนจะอุบัติเกิดขึ้นใหม่ครั้งพระศรีอานจึงจะลงมาซึ่งเป็นพุทธเจ้าองค์ต่อไปนะครับในก่อนจะเกิดยุคตรงนี้จะเกิดวิปริตวิปลาสในโลกมนุษย์เกิดโรคธาตุปั่นป่วนมากมายแล้วสุดท้ายจะเกิดถึงภาวะโรคดับในฐานะที่เราเป็นมนุษย์อาจารย์ นำแนวทาง แห่งการปฏิบัติในยุคอนาคตการมาให้พวกเราล่วงหน้าเราอย่าประมาท ผู้ใดก็แล้วแต่ที่มีศีลมีธรรมบำเพ็ญจิตภาวนามีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามีศีลมีธรรมอันสมบูรณ์ จะรอดพ้นปลอดภัยในครั้งเกิดภัยพิบัติแม้ท่านจะได้รับผล ท่านก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยแม้สิ่งอื่นจะสูญสิ้นแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ได้อันนี้อาจารย์บอกเลยผู้จะอยู่รอดในอนาคตที่เกิดภัยพิบัตินั้น ต้องเป็นผู้สร้างสมบุญเท่านั้นผู้ที่มีกำลังบุญไม่พอก็จะล้มหายตายจากกันไปก่อนผู้ที่มีบุญส่วนหนึ่งจะหลุดรอดปลอดภัยไปได้ด้วยเหตุตรงนี้อาจารย์จึงนำลูกศิษย์สอนอยู่เสมอว่าเราอย่าประมาทอายุเราแปดสิบปีร้อยปีสั้นนิดเดียวในชั้นจาตุมาธิกานี้แค่สองวันดาวดึงส์แค่หนึ่งวันเองอย่าประมาทบางคนนึกว่าโอ้ยังอยู่อีกหลายสิบปีนั่นเราประมาทเมื่อภัยมาถึงแล้วเราจะตั้งตัวไม่ทันนะครับอาจารย์ก็ขอเอาพุทธทำนายบางส่วนมาพูดตรงนี้ก่อนในเรื่องพุทธทำนาย สิบหก ข้อที่พระเจ้าโกศลได้ทรงนิมิตและพระองค์บรรยายนั้นอาจารย์จะพูดบางส่วนที่เกิดเป็น จริงแล้วที่ปรากฏขึ้นมาเรื่องข้าวยากหมากแพงก็ดีปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับเด็กเล็กๆเด็กเล็กๆนะครับเด็กเล็กๆเช่นโคนั้นดูดนมลูกหมายความว่าอย่างไรพ่อแม่ต้องเอาอกเอาใจลูกนั่นเองตามใจลูกนี่พระองค์กล่าวไว้แล้วเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีนี่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับเเราสัตว์เล็กสัตว์น้อยมากินน้ำขุ่นในใจกลางแต่น้ำใสไม่ยอมกินพระองค์กล่าวมาแล้วเรื่องการ เห็นแก่สินจ้างรางวัลเรื่องการทุจริตนี่มีมาแล้วในสังคมเรื่องอื่นนอกจากนี้มีอยู่อาจารย์ออกรายการไม่ได้ซึ่งเป็นเหตุที่เกิดขึ้นจริงๆและมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นเป็นเรื่องของบ้านของเมืองเป็นเรื่องของการปกครองพุทธองค์บอกมาแล้วเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีพุทธทำนายนะครับสิบหกข้อบางเรื่องอาจารย์สามารถมาพูดได้อาจารย์ก็จะพูดแต่บางเรื่องพูดไม่ได้ก็ออกผ่านทีวีไม่ได้ให้รู้ว่า ตอนนี้รางเกิดขึ้นจริงๆแล้วเพราะนั้นแต่ละคนต้องระมัดระวังถิ่นของเราหนึ่งที่ สมเด็จพระจารย์โตท่านเคยพูดไว้พยากรณ์ไว้เรื่องถิ่นกาขาวอาจารย์พูดสักนิดหนึ่งนะครับหลายคนสงสัยอันนี้ไม่ใช่พุทธพยากรณ์นะครับเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตหลายคนก็สงสัยถามอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาถามจริงๆแล้วถิ่นกาขาวที่สมเด็จจารย์โตได้บอกไว้นั้นเป็นเรื่องจริงในยุคของเรายุคนี้ถิ่นกาขาวคืออะไรครับ การนำเทคโนโลยีของต่างประเทศเข้ามาลบล้างวัฒนธรรมก็ดี เป็นการที่บ้านเมืองของเราได้นำวัฒนธรรมต่างๆในถิ่นกาขาวภาคตะวันตกเข้ามานะครับอันนั้นถิ่นกาขาวเอาเข้ามา แล้วทำให้วัฒนธรรมของเราถูกกบกลืนลงไปเห็นไหมครับเด็กมีความก้าวร้าวมีอะไรต่างๆวัฒนธรรมจากตะวันตกเข้ามานะครับนี่เรียกว่ากาขาวอาจารย์จึงนำลูกศิษย์ลูกหามาปลุกศิษย์กลุ่มวานอนขาวขึ้นมานะครับวานอนคืออาสาสมัครจารักพิทักษ์ศาสนาและแผ่นดินนี่คือจุดประสงค์ให้เข้าใจตรงนี้ด้วยบางคนยังไม่เข้าใจคำพยากรณ์ของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับกาขาวคือชาวต่างชาติอารยธรรมตะวันตกหลั่งไหลเข้ามากลบกลืนวัฒนธรรมของเราหมดสิ้นทำให้เด็กเล็ก ครับเด็กวัยรุ่นเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมต่างๆอย่างมากมายและนับวันจะยิ่งรุนแรงเมื่อกาขาวคุมแผ่นดินอาจารย์จึงนำลูกศิษย์มาปลุกลิงขาวขึ้นมาเรียกว่าวานอนขาวนะครับเพื่อมากอบกู้วัฒนธรรมมากอบกู้ศาสนาและมากอบกู้แผ่นดินนะครับอันนี้ก็เป็นคำพยากรณ์ของสมเด็จ พุทธจารย์โตแต่วานอนขาวอาจารย์ทองทิพย์พยากรณ์เองจากหลวงปู่จักรวาลอาจารย์บอกไว้นี้เราจะด้วยการจรรโลงพุทธศาสนาจรรโลงวัฒนธรรมและแผ่นดินพิทักษ์วัฒนธรรมของเราไว้จนสืบชีวิตจะหาไม่นะครับในพวกวานอนขาวอาจารย์ขอเป็นผู้นำวานอนขาวนะครับเพื่อมาต้านกำลังของกาขาวนะครับในยุคนี้นะครับ